คุณหมอคะ หนูรู้สึกเจ็บตรงมีจีมากเลยค่ะ เหมือนมันจะมีฝีด้วยอย่างนี้หนูเป็นโรคอะไรเหรอคะ
โรคที่พบได้บ่อยก็คือต่อมบาร์โธลินโตนะครับ จะทำหน้าที่สร้างสารหล่อลื่นบริเวณปากช่องคลอดวันหนึ่งที่มันอุดตันเนี่ยก็จะทำให้มันโตขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีการอักเสบหรือติดเชื้อก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บนะครับคลำได้เป็นก้อนบริเวณปากช่องคลอด
แล้วอย่างนี้มันอันตรายไหมคะคุณหมอ
ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรง แต่พอมีการอุดตันนานไปเนี่ยตัวเชื้อเนี่ยก็ไม่สามารถจะผ่านออกมาได้ จะเกิดการติดเชื้อปวดบวมแดงร้อนเจ็บขึ้นมา นั่งก็อาจจะเจ็บ หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถมีได้
รูปร่างมันคล้ายๆสิวเลยหนูบีบออกเองได้ไหมคะ
ไม่แนะนำให้บีบ แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากหายเร็วหรือว่าก้อนมีขนาดใหญ่เนี่ยก็ควรจะทำการผ่าตัด จะทำให้ลดอัตราการเป็นซ้ำของตัวโรคนะครับ
ถ้าก้อนมันแตกเองนะคะคุณหมอ แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
แนะนำว่าก็ควรจะมาพบแพทย์อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดก้อนมีการติดเชื้อเนี่ยเราก็จะได้สามารถให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการผ่าหรือว่าทำหัตถการให้ช่วยในการระบายสารคัดหลั่งภายในก้อนออกให้หมดจะได้ไม่เป็นซ้ำนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ ตอนนี้ปวดทรมานมากเลย ถ้าอยากปรึกษาทำไงได้บ้างคะ
ก็แนะนำให้ติดต่อแพทย์ผ่าน HDcare ได้เลยนะครับ